สวัสดีครับ ผมนาย Poorinat SAPATEE รหัสนิสิต หกหกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์หกแปดแปด โดยจะมานำเสนอโปรเจกต์ในรายวิชาของโปรแกรม Fundamental สอง นะครับ โดยโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Easy Tetris เป็น โดยเกม Tetris เป็นเกมแนวการแก้ปัญหาการจัดเรียงบล็อกที่หล่นลงมาให้เป็นแถวแนวนอน เพื่อที่จะทำให้แถวแนวนอนที่ถูกเรียงมานั้นแตกออกไปและได้รับคะแนนมา แต่ถ้าบล็อกที่หล่นลงมานั้นถูกจัดเรียงอยู่ในแนวตั้งจนชนกับขอบเพดานด้านบน จะทำให้เกิดการพ่ายแพ้เกมขึ้น แล้วถ้าเรียงแถวได้สองแถวก็จะทำให้ level up ขึ้น จะทำให้ความยากของเกมนั้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยมีระบบควบคุมคือ W คือการหมุนรูปแบบของบล็อก A คือการเคลื่อนที่ไปทางซ้าย D คือการเคลื่อนที่ไปทางขวา S คือการเร่ง speed ของบล็อกที่กำลังหล่นลงมา และ Space Bar คือการหยุดเกมนะครับ ซึ่งการนับแต้มจะมีรูปแบบดังนี้ เป็นการเรียงแถวในแนวนอนเพื่อที่จะได้รับแต้มมา และรูปแบบการแพ้เป็นดังนี้ เป็นการเรียงแถวในแนวตั้งจนไปชนขอบด้านบนของเพดานจะทำให้ game over รูปแบบการ level up คือการเรียงแถวเมื่อครบสองแถวเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นไปหนึ่งเลเวล และรูปแบบการหยุดเกม เมื่อกด Space Bar แล้วจะมีคำว่า pause ขึ้นมาบนหน้าจอเป็นการหยุดทุกอย่างในเกม ยู เอ็ม แอล Diagram มีคลาสทั้งหมด สิบสาม คลาส แบ่งออกเป็น Main Play Handler Key Handler Mino Block Mino แอล วัน Mino แอล ทู Mino ซี วัน Mino ซี ทู Mino T Mino Bar Mino Square โดย คลาส Mino เป็นตัวเก็บขนาดและสีจากพวก Mino แอล วัน Mino แอล ทู Mino ซี วัน Mino ซี ทู Mino Bar Mino Square Mino T โดยเรียกใช้ข้อมูลจาก คลาส Block และยังเป็นตัวเรียกการใช้งานเคลื่อนที่หรือหยุดจาก คลาส Key Handler ด้วย และ คลาส Play Manager เป็นตัววาดเฟรมหรือข้อความต่างๆ และเป็นตัววาดรูปบล็อกที่ดึงข้อมูลมาจาก คลาส Mino และยังเป็นตัวรันระบบต่างๆของเกม อย่างเช่น ระบบสกอร์ ระบบเอฟเฟกต์การหายไปของบล็อก ระบบการหล่นของบล็อก และยังเป็นตัวเช็คการชนหรือ collision ด้วย ต่อมาคือ คลาส Key Handler เป็นตัวคอยตรวจจับการกดปุ่ม W A S D และ Space Bar และสุดท้าย คลาส Game Panel เป็นตัวสร้างหน้าต่างเกมกำหนดค่า เอฟ พี เอส และตัวที่ทำให้เกมวนลูปตลอดเวลาเพื่อให้เกมทำงาน อัลกอริทึมหลักในคลาส Play Manager คือ Check Delete โดยมีเมธอดนี้เป็นส่วนในการตรวจสอบและลบบล็อกในเกมที่ต้องการให้บล็อกที่มีอยู่ในแถวแนวนอนเต็มนั้นโดนลบออกไป อัลกอริทึมหลักในคลาส Mino มีอยู่ สาม ตัวคือ Check Movement Collision Check Rotation Collision Check Static Block Collision โดย Check Movement Collision จะมีเมธอดเป็นการตรวจสอบการชนกันของบล็อกที่กำลังเคลื่อนที่ไปชนกับสิ่งกีดขวางต่างๆภายในเกม ต่อมาคือ Check Rotation Collision เมธอดนี้มีหน้าที่การตรวจสอบการชนกันของบล็อกที่กำลังจะหมุนไปชนกับสิ่งกีดขวางในเกม และสุดท้ายคือ Check Static Block Collision คือการตรวจสอบการชนกันของบล็อกที่หยุดอยู่นิ่ง วิธีการใช้งานคือนำโปรแกรมนี้ไปรัน และเมื่อโปรแกรมรันก็จะมีหน้าต่างเกมขึ้นมา จากนั้นจะมีบล็อกหล่นลงมาและใช้ปุ่มในการควบคุมบล็อกนั้น ดังนี้ ปุ่ม W คือการหมุนรูปแบบของบล็อก ปุ่ม A คือการเคลื่อนที่ทางซ้าย ปุ่ม D คือการเคลื่อนที่ไปทางขวา ปุ่ม S คือการเร่งความเร็วของบล็อก ปุ่ม Space Bar คือการหยุดเกม และต้องเรียงบล็อกให้เป็นแถวในแนวนอน เพื่อที่จะได้รับแต้ม และเมื่อเรียงครบ สอง แถว เลเวลก็จะเพิ่มขึ้น จะทำให้บล็อกที่หล่นลงมานั้นมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการเพิ่มระดับความยากของเกมขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อบล็อกนั้นถูกเรียงกันเป็นแนวตั้งจนชนกับขอบด้านบน จะทำให้เกิดการ game over ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้เกมไป วิธีการติดตั้งคือติดตั้ง Java และสามารถเปิดไฟล์งานนี้ใช้งานได้เลย
โดยในส่วนของโค้ดจะมีคลาสทั้งหมดอยู่ สิบสาม คลาส มีคลาส main block game panel key handler Mino Mino bar Mino แอล วัน Mino แอล ทู Mino square Mino T Mino ซี วัน Mino ซี ทู Play Manager โดยในคลาส main นั้นจะเป็นตัวรันคำสั่งทั้งหมด ผ่าน Game Panel ที่มี method run game โดยในคลาส Game Panel จะมีการกำหนดค่าของหน้าต่างเกม ดังนี้ และยังมีการตั้งค่าเฟรม frame rate ให้เกมนั้นรันได้อยู่เสมอ ในส่วนของคลาส Block นั้นจะมีการกำหนดขนาดของบล็อก และมีการเรียกใช้คำสั่ง color ในส่วนของ Mino แอล วัน แอล ทู ซี วัน ซี ทู bar square T จะเป็นการตั้งค่ารูปแบบของบล็อกแต่ละบล็อก โดยจะมีหน้าตาคล้ายกันดังนี้ ซึ่งในคลาสต่างๆของพวก Mino แอล วัน แอล ทู ซี วัน ซี ทู T bar square นี้จะมีการถูกมาเรียกใช้ใน Mino ซึ่งใน Mino นั้น จะมีการเช็คอยู่ สาม รูปแบบคือการเช็ค movement collision เป็นการเช็คการเคลื่อนที่การชนกันของบล็อกแต่ละบล็อกใน method check movement collision ต่อมาใน method check rotation collision คือการตรวจสอบการชนกันของบล็อกที่กำลังหมุนไปเรื่อยๆ และการเช็คการของบล็อกที่อยู่นิ่งจาก method check static block collision ในส่วนนี้คือการทำให้บล็อกนั้นแยกเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ต่อมาในคลาส KeyHandler เป็นการ เป็นการนำเข้า Key Event เพื่อตรวจสอบการ Input ข้อมูลของปุ่ม W A S D และ Spacebar ในคลาส PlayManager คือคลาสที่มีระบบหลายอย่าง อย่างเช่น ระบบการร่วงลงมาของบล็อกร่วงลงมาเท่ากับ สี่สิบห้า เฟรม ในส่วนนี้คือพื้นที่หลักในการเล่นเกม และใน method check delete คือการเช็คว่า บล็อกที่ เมื่ออยู่ในแถวแนวนอนครบ สิบสอง บล็อกนั้นจะถูกทำลายหายไปและได้รับคะแนนกลับมา และเมื่อลายนั้นถูกทำลายครบ สอง แถว จะทำให้เลเวลนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้อัตราการร่วงลงมานั้นลดลงเรื่อยๆ จะทำให้บล็อกที่หล่นลงมามีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเพิ่มความยากของเกมนั่นเอง ในส่วนนี้คือการวาดเฟรมต่างๆ